สวัสดีค่ะวีจากดูซาน่านะคะ ไม่ได้มาขายเตารีดนะคะ เราจะมาซ่อมเตารีดกันค่ะ ว้า ไหน มันหล่นแล้วมันแตกนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเราจะมาใช้ DeepStick ซ่อมกัน เพราะว่า DeepStick ของเรามันทนความร้อนได้ ทนแดด ทนฝน อึดถึกทน <laughs> เราก็เลยจะมาใช้ DeepStick ซ่อมกันค่ะ วิธีผสมก็คือเทน้ำยาลงแล้วก็เอาแป้งตามนะคะ แป้งประมาณ 2.5 ค่ะ น้ำยา 1 แต่ว่าวีอยากจะเอาง่ายๆก็คือดูให้มันไม่เหลว แล้วมันแบบเนี่ย อันนี้คือเหลวเกินนะคะ ต้องใส่แป้งเพิ่ม ใส่แป้งเพิ่ม รอบนี้วีผสมน้อยนะคะ ก็จะกวนง่ายนิดนึง ถ้าผสมทีเดียวเยอะมากมันจะกวนยากมากนะคะ ให้มันเข้ากัน ค่อยๆผสมค่ะ วีว่าประมาณนี้ได้อยู่ เนี่ยค่ะ วีก็ทุกครั้งที่วีทำนะคะ ก็คือกะกะเอา ใช้ได้แล้วค่ะ มา ว้าย น้ำมันรั่วแบบไหน โอเค มา ซ่อมกันค่ะ เดี๋ยวรอบนี้วีจะซ่อมสวยๆนะคะ เพราะว่า อันนี้เป็นเตารีดของน้องสะใภ้ โชว์ฝีมือนิดนึง อันนี้คือโชว์แล้วใช่ไหม <laughs> เทคนิคเดิมของวีนะคะ ทิชชู่เปียก ตบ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 ค่ะ คิดว่าน้องสะใภ้จะดีใจไหมคะ ที่วีซ่อมเตารีดให้ นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำยังรั่วอยู่ไหม อัปเดตเตารีดของน้องสะใภ้นะคะ เป็นไงบ้าง เหมือนทากลิ้นหมาสีขาวไหมคะ <laughs> เหมือนทากลิ้นหมาเลย น่ารัก 4 ชั่วโมงนะคะอันนี้ แห้งแหละมาเทสกัน เมื่อกี้มันแบบหยดใช่ไหมคะ มาดู อ้าวรั่วตรงไหนต่อ มีจุดรั่วอีกเหรอ มันไม่ได้รั่วที่แผลนะคะ แต่ว่ามันรั่วตรงนี้ ไม่รั่วแล้วนะคะ ยังรั่วอยู่ไหม เดี๋ยวเราลองมาเสียบใช้งานดูนะคะ นี่เปิดแล้วนะคะ เปียกไหม ไม่เปียกนะคะ ไม่เปียก ไม่รั่วแล้วนะคะ แต่ว่าทำไมมันยังหยดอยู่ เนี่ยแผลวีไม่ เป็นไรนะคะ แต่ว่าแผลที่วีซ่อมก็คือซ่อมได้นะคะ ไหน ซ่อมด้วย DeepStick นะคะ